หรือว่า Killing Floor จะเป็นอีกเกมที่ติดอาถรรพ์เลข 3 กันนะ หากย้อนกลับไปในปี 2005 ไม่มีใครคาดคิดว่า Killing Floor จะกลายเป็นหนึ่งในชื่อที่แฟนเกมแนว Co-op Shooter จำได้ขึ้นใจ เกมเล็กๆที่เกิดจากการเป็น mod ของ Unreal Tournament 2004 ค่อยๆเติบโตจนมีฐานแฟนเหนียวแน่น เพราะความมันแบบตรงไปตรงมา การเอาชีวิตรอดเป็นทีม ยิงฝ่าคลื่นศัตรูที่ด้านหน้าเข้ามา และการวางแผนร่วมกับเพื่อนๆ เพื่อยืนหยัดจนถึงบอส wave สุดท้าย ความมันตรงนี้เองคือแกนกลางของ Killing Floor ผู้เล่นจำได้ถึงปืนที่สะใจ ระบบ Welder ที่เชื่อมประตูเพื่อหน่วงศัตรู การแบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว Medic ที่คอยรักษา Berserker ที่คอยฟันระยะประชิด Sharpshooter ที่คอยยิง headshot และการเล่นแต่ละครั้งก็คือความมันฉบับเต็มสูบที่ได้ผจญไปพร้อมกับเพื่อนๆ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปจนถึง Killing Floor ภาคที่ 3 หลายสิ่งได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เกมที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกม co-op shooter ที่มีเอกลักษณ์ที่สุดกลับเลือกที่เดินเข้าสู่เส้นทาง live service และมันคือการตัดสินใจที่มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย อย่างที่บอกไป Killing Floor เริ่มต้นจากการเป็น mod ของ Unreal Tournament 2004 โดยทีมเล็กๆที่ชื่อ Tripwire Interactive ก่อนจะได้รับความนิยมจนถูกพัฒนาเป็นเกมเต็มในปี 2009 จุดแข็งคือบรรยากาศที่มืดมน โทนสยองแบบอังกฤษ ผสมความเป็น Grindhouse และ gameplay ที่เน้น co-op เมื่อ Killing Floor ภาคแรกออกมาในปี 2009 แม้จะเป็นเพียงเกมราคาย่อมเยาที่ถูกต่อยอดมาจาก mod แต่ตัวเกมก็สามารถสร้างชื่อเสียงเนื่องมาจากเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างแรกเลยคือระบบการรักษาที่ทุกคนมี ในหลายเกมที่เป็นแนว Co-op Survival มันจะบังคับให้มีคลาสหมอเพียงคนเดียว ที่จะสามารถ heal ทีมได้ แต่ Killing Floor ภาคแรก ออกแบบ syringe ให้ผู้เล่นทุกคนมีติดตัวทำให้การเล่นรู้สึกว่าเราต้องดูแลกันและกัน ทุกคนช่วยยกระดับการเป็นส่วนหนึ่งของ Survival Loop แต่ว่า syringe ก็มี cooldown และไม่มีการซื้อเพิ่มทำให้ทุกครั้งที่ช่วยเพื่อน คือการตัดสินใจที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเครื่องเชื่อมประตูหรือ Welder ถือเป็นเอกลักษณ์ของเกมที่หลายคนยังพูดถึงจนถึงวันนี้ Welder อนุญาตให้ผู้เล่นเชื่อมประตูเพื่อกั้นเซตไม่ให้บุกเข้ามาในทิศทางนั้นได้ เพื่อที่ทีมจะได้มีเวลา reload ฟื้นพลัง หรือ set trap ระบบนี้ทำให้ทุก map มี tactical layer ที่แตกต่างกัน เช่นบาง map ต้องเลือกว่าจะ Welder ประตูด้านไหน แต่ก็ต้องแลกกับที่อีกด้านหนึ่งจะโล่ง ตัวเกมในตอนนั้นแทนที่จะเป็นแคมเปญแบบเส้นตรงอย่าง Left 4 Dead เกมนี้ใช้การเอาตัวรอดแบบเป็น wave โดยแต่ละ wave จะมีความยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และหลังเคลียร์ wave เสร็จ ผู้เล่นจะได้พักสั้นๆ เพื่อซื้อปืน เกราะ กระสุน จาก trader pod ทำให้เกิด loop การเล่นที่สนุก ความรู้สึกคือจากเริ่มต้นด้วยปืนกิ๊กก๊อกจนกลายเป็นนักล่าเซตอาวุธครบมือ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นติดใจ อีกระบบที่ดีมากๆ คือระบบ perk ที่เติบโตตามการเล่น Killing Floor ไม่ได้ให้ perk แบบเลือกตอนเข้าเกม แต่ perk จะ level up จากการเล่นจริง เช่นใช้ปืนกลเบาเยอะ คอมมานโดก็จะเก่งขึ้น ใช้shotgun Sport Specialist ก็จะโตไว เล่น melee Berserker เก่งขึ้น ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าทุกนัดที่ยิง ทุกด่านที่เล่น ไม่มีความสูญเปล่าเลย แต่ช่วยพัฒนาตัวละครให้เก่งยิ่งขึ้นแถมระบบนี้ก็คือหนึ่งในแรงจูงใจหลัก ที่ทำให้ตัวเกมมี replay value สูงมาก อีกอย่างในตอนนั้น community และ modding ก็เกิดจากผู้เล่นคนอื่นๆด้วย เนื่องจากทาง Tripwire เปิดโอกาสให้ community ทำ map ทำ mod ทำให้เกิดคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดเวลา แถมยังมีเวิร์กช็อปและเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ ทำให้ผู้เล่นสามารถมีส่วนร่วมกับ commu ได้ และเพราะแบบนี้แหละทำให้เกมภาคแรก มีชีวิตยาวนานเกินกว่าที่ใครคาดคิดไว้ และเมื่อพูดถึงจุดสูงสุดของแฟรนไชส์ Killing Floor หลายคนคงจะนึกถึงภาค 2 เป็นอันดับแรกแน่นอน ภาคนี้เปิดตัวในปี 2016 และกลายเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่ซีรีส์นี้พยายามจะเป็น มันคือเกมที่ยกระดับแทบทุกอย่าง และทำให้ทุกองค์ประกอบของภาคแรกแข็งแรงยิ่งขึ้น สมจริงขึ้น และมีชีวิตชีวามากขึ้นจนใครๆต่างก็ยกให้เป็นภาคที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์นี้ไปแล้ว หากภาคแรกคือจุดเริ่มต้นที่พิสูจน์ว่า Survival Co-op แบบ web base ยังมีตลาดอยู่ ภาค 2 คือการขยายความคิดนั้นให้ชัดเจนและยิ่งใหญ่ขึ้น จนแทบเป็นเครื่องหมายการค้าของ Tripwire Interactive ไปโดยปริยาย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Killing Floor 2 คือความรู้สึกของการต่อสู้ การยิงปืนในเกมนี้ไม่ใช่แค่การกดไกปืนและกระสุนออก แต่ทุกนัดมีน้ำหนัก เสียงที่ดังหนักแน่น recoil ที่สะใจ จนหลายคนพูดตรงกันว่ามันคือหนึ่งในเกมยิงปืนที่รู้สึกมันที่สุดในยุคนั้นเลย ทุกกระบอกถูกออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์ของตัวเอง และเมื่อผสมเข้ากับระบบ set time ที่ทำให้การสังหารช้าลงเป็นภาพ slow motion ทุกช็อตและชุด moment ที่ยิงออกไป จึงเป็นภาพที่น่าจดจำ ระบบ perk ในภาค 2 ก็ถือว่าพัฒนาเต็มที่ หากในภาคแรกผู้เล่นต้อง grind ซ้ำๆเพื่ออัพเลเวล perk ภาค 2 ก็คือการเพิ่มความยืดหยุ่นด้วย skill tree ที่ให้ผู้เล่นเลือกเส้นทางได้ตามใจชอบ เช่นคอมมานโดก็สามารถเลือกเส้นทางทำ damage แบบ headshot หรือเลือกเพิ่มการมองเห็นศัตรูในแผนที่ก็ได้ ไม่แม้จะเป็น perk เดียวกัน ผู้เล่น 2 คนก็สามารถเล่นแบบสไตล์แตกต่างกันได้ และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้การทำงานเป็นทีม มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุก perk มีประโยชน์จริงๆ และสามารถหาจุดยืนของตัวเองในทีมได้ ตัวศัตรูอย่างเซตเองก็ถูกยกระดับให้สมจริงมากยิ่งขึ้น และท้าทายมากขึ้น คลอต สตอเกอร์ ฮัส สเครต และเฟรชพาวไม่ได้เป็นแค่ศัตรูที่เดินเข้ามาให้ยิงอีกต่อไป แต่ถูกปรับให้มีท่าทางเฉพาะ มีการโจมตีที่บังคับให้ผู้เล่นต้องปรับกลยุทธ์แตกต่างกันไป ศัตรูบางตัวเน้นความเร็ว บางตัวเน้นพลังทำลาย และเมื่อรวมกับระบบ gore ที่ละเอียด จนสามารถยิงแขนขาให้ขาดได้หรือระเบิดร่างให้กระจายเต็มฉากได้ ภาพสนามรบแต่ละ wave จึงกลายเป็นงานศิลป์แห่งความโกลาหล เลือดและชิ้นส่วนของเซตกองเต็มพื้น จนแทบกลายเป็นลายเซ็นของเกมนี้ไปเลย บรรยากาศโดยรวมของ Killing Floor 2 ถูกผลักดันให้สุดโต่งกว่าภาคแรก ดนตรีเมทัลหนักๆ ที่ประสานกับเสียงประกาศแบบประชดประชันของ Trader Pod ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงหนัง ที่เต็มไปด้วยความดิบเถื่อน และความมันแบบไม่ยั้งมือ ทุก wave ที่ผ่านไปจะไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่คือการปลดปล่อยความสะใจแบบสุดขีด ระบบเงินในเกมที่ขยายขึ้นกว่าภาคแรก ซึ่งหลังจบ wave ผู้เล่นต้องวิ่งไปหา trade pod เพื่อซื้อปืน ซื้อเกราะหรือเติมกระสุน ระบบน้ำหนักและสล็อตทำให้การเลือกอาวุธต้องคิดให้ดี จะเลือกถือ shotgun หนักๆหนึ่งกระบอก หรือเลือกแบ่งน้ำหนักไปถือปืนเล็กหลายกระบอกเพื่อความยืดหยุ่น เงินดอทเองก็ถูกออกแบบให้ทีมช่วยเหลือกันได้ สามารถโยนให้เพื่อนไปซื้ออาวุธได้ทำให้การแบ่งทรัพยากรกลายเป็นอีกหนึ่ง meta ที่ช่วยเสริมสร้างทีมเวิร์กในเกมภาคนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นจดจำได้ก็คือความหลากหลายของ map ในภาค 2นำเสนอฉากตั้งแต่ถนนกลางปารีสคฤหาสน์โกธิกสวนสนุกสยองขวัญ โรงพยาบาลร้าง ไปจนถึงสถานีวิจัยใต้ทะเล ทุก map ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจ มี choke point ให้ตัดสิน มีประตูให้เชื่อมเพื่อซื้อเวลา และมีเส้นทางหนีที่ต้องวางแผน สิ่งนี้ทำให้การเล่นแต่ละครั้งไม่เหมือนเดิม และทุก map มีจุดเล่นที่สนุกได้จริง นอกจากคอนเทนต์อื่นแล้วที่มาจากผู้พัฒนาโดยตรง Community Mod และ Steam Workshop ก็เป็นอีกเสาหลักที่ทำให้ Killing Floor 2 มีชีวิตยืนยาว แฟนๆ สามารถสร้าง map อาวุธ หรือแม้แต่โหมดใหม่ๆ และแชร์ให้คนอื่นเล่นได้ผ่านเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ ที่สำคัญคือ Killing Floor 2 ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ที่วายปล่อย seasonal event ปืนใหม่ map ใหม่ และแม้จะมีของขายแทรกเข้ามาบ้าง เช่น cosmetic หรือ DLC แต่มันก็ยังมีฟรีอัปเดตที่ทำให้ community ไม่เคยรู้สึกถูกทอดทิ้ง การดูแลระยะยาวนี้เองที่สร้างความมั่นใจให้แฟนๆ ว่าเกมนี้จะไม่ตายง่ายๆ แถมในช่วงปี 2016 ถึง 2018 ตลาด Co-op Shooter ยังไม่หนาแน่นเท่าปัจจุบัน Killing Floor 2 จึงโดดเด่นในแบบของตัวเอง มันแตกต่างจาก Left 4 Dead ที่เป็นแคมเปญแบบเส้นตรง เพราะ Killing Floor 2 เน้น wave Survival ที่มีการ manage เงินและการควบคุม perk แตกต่างจาก Payday 2 ที่เน้นการปล้น เพราะ Killing Floor 2 เน้น gore และความดิบเถื่อนเป็นหลัก ผลลัพธ์ก็คือเกมนี้กลายเป็นของจริงในสายตาแฟนๆ และถูกยกให้เป็นจุดสูงสุดของซีรีส์อย่างไม่มีข้อกังขา ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Killing Floor 2 ไม่ได้เพียงภาคต่อธรรมดา แต่มันคือการสรุปแก่นแท้ของซีรีส์ออกมาในรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุด มันมีทั้ง gunplay ที่สะใจ ระบบที่ลึก บรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ community ที่มีชีวิตชีวาและการสนับสนุนจริงจังจากผู้พัฒนา ทุกอย่างนี้ทำให้แฟนๆ มองว่าภาค 2 คือมาตรฐานทองคำของซีรีส์ และนั่นเองก็คือเหตุผลที่เมื่อ Killing Floor 3มาถึง และเลือกที่จะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปมากมาย จึงไม่แปลกที่ผู้คนจำนวนมาก จะรู้สึกเหมือนเกมกำลังสูญเสียจุดยืนที่เคยทำให้มันยิ่งใหญ่ในอดีต และเมื่อ Killing Floor ภาค 2 ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และถูกมองว่าเป็นจุดสูงสุดของแฟรนไชส์ความคาดหวังต่อภาค 3 จึงสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แฟนๆ คาดหวังว่าภาคใหม่จะยังรักษาหัวใจหลักที่ทำให้เกมนี้โด่งดังมาแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นระบบทีมเวิร์ก การวางกลยุทธ์ผ่านเครื่องเชื่อมประตู Welder สายลิงที่ทุกคนสามารถช่วยเหลือกันได้ยามคับขัน ไปจนถึงบรรยากาศดิบเถื่อนที่เต็มไปด้วยเลือดและความโกลาหล เหล่านี้คือสิ่งที่แฟนๆต้องการเห็นอีกครั้ง แต่แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้อยากได้แค่เกมก๊อปที่ทำซ้ำ Killing Floor 2 สิ่งที่ผู้เล่นคาดหวังจริงๆจากภาค 3 ก็คือการยกระดับไปอีกขั้นเหมือนตอนภาค 1 ไปภาค 2 การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเสริมให้แกนหลักเหล่านั้นทรงพลังขึ้น ไม่ใช่การแทนที่ หลายคนหวังว่าจะได้เห็น map ที่มีมิติซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม ระบบ AI ของเซตที่ฉลาดขึ้นจนบังคับให้ทีมต้องปรับกลยุทธ์ทุกครั้งที่ลงสนาม หรือแม้แต่โหมดการเล่นใหม่ที่ยังคงยืนหยัดทีม Survival แต่เติมสีสันใหม่ๆให้ผู้เล่นไม่รู้สึกจำเจ นอกจากนั้นยังมีความคาดหวังเชิงเทคนิค เพราะเมื่อ Killing Floor 2 เปิดตัวในปี 2016 เทคโนโลยีตอนนั้นก็ยังมีข้อจำกัดด้านกราฟิกและระบบฟิสิกส์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทั้งความก้าวหน้าของ Unreal Engine และเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตามมา มันก็ทำให้แฟนๆฝันถึงเกม ที่สามารถถ่ายทอดการต่อสู้ได้สมจริงยิ่งขึ้น เลือดที่กระเซ็นไปทั่วห้อง การทำลายสิ่งแวดล้อมที่ตอบสนองไปตามแรงระเบิด หรือแม้แต่เซตที่แตกกระจายเป็นชิ้นส่วนอย่างละเอียด ทุกสิ่งเหล่านี้คือภาพที่แฟนๆอยากเห็นในภาค 3 เพราะมันทำให้ความโหดของซีรีส์นี้ถูกผลักดันไปอีกระดับ แต่แน่นอนครับ ถ้าเกมมันออกมาดี คลิปนี้ก็คงไม่เกิด เมื่อ Killing Floor ภาค 3 เปิดตัวเป็นทางการ หลายคนคาดหวังว่ามันจะสานต่อจิตวิญญาณของภาค 2 แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับต่างไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งแรกที่ผู้เล่นสัมผัสได้ทันทีก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของเกม มันไม่ใช่การอัปเกรดกราฟิก หรือเพิ่มรายละเอียดของเซต หากแต่เป็นการเปลี่ยนทิศทางของซีรีส์ทั้งหมด เกมที่เคยถูกยกย่องว่าเป็น Wave Based Co-op Survivor ที่มีเอกลักษณ์กลายเป็นเกมที่ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับโมเดล Live Service ที่กำลังครองตลาดเกมในปัจจุบัน การเปลี่ยนผ่านไปสู่โมเดลนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับอุตสาหกรรมเกมณตอนนี้ แต่เมื่อมันถูกนำมาใช้กับซีรีส์ Killing Floor สิ่งที่เคยเป็นหัวใจหลักของเกม ก็กลับถูกทิ้งไปจนแทบไม่เหลือ สิ่งแรกที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือการหายไปของ Welder การเชื่อมประตูไม่เพียงแค่ซื้อเวลา แต่มันสร้างกลยุทธ์ในแต่ละแมตช์พอทุกครั้งที่ทีมเลือกที่จะเชื่อมประตูด้านใดด้านหนึ่งนั่นคือการตัดสินใจที่ส่งผลต่อเส้นทางของศัตรูทั้งหมด การละทิ้ง Welder เมื่อทำให้เกมสูญเสียชั้นเชิงทางแท็กติกไปในทันทีเหลือเพียงการวิ่งยิงตรงๆจนหลายคนรู้สึกว่ามันกลายเป็นแค่เกมยิงซอมบี้ที่ไม่มีเอกลักษณ์เลย การเปลี่ยนแปลงต่อมาคือระบบการรักษาที่ในภาค 3 Syringe ถูกปรับไปใช้กับตัวเองเท่านั้น และที่สำคัญคือมันถูกจำกัดด้วยจำนวนครั้ง ผู้เล่นต้องซื้อ refill หากต้องการใช้อีกครั้ง นี่เป็นการเปลี่ยนแนวคิดจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปเป็นการเอาตัวรอดของใครของมันแทน แถมยังแฝงด้วยกลิ่นอายแปลกๆ ที่เมื่อก่อนทรัพยากรที่เคยเป็นของฟรีในอดีตจำเป็นต้องซื้อแล้ว Wave Mode ที่เคยเป็นหัวใจสำคัญก็ถูกย่อเหลือเพียง 5 wave เท่านั้นกับอีกหนึ่ง wave ที่เป็นบอสสุดท้าย สิ่งที่แฟนๆภูมิใจว่าซีรีส์นี้ต่างจากเกมอื่นคือความเข้มข้นที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจนถึง wave ที่ 10 ซึ่งแต่ละรอบคือการทดสอบความอดทน การจัดการทรัพยากร และการร่วมมือกันของทีม แต่ในภาค 3 ความยาวของแมตช์ถูกทำให้สั้นลง เพื่อให้ตอบโจทย์การเล่นแบบเร็วๆ ตามโมเดล live service ที่เน้นการเข้าออกไว จบแมตช์ไว เพื่อให้ผู้เล่นวนซ้ำหลายรอบ ความเข้มข้นและบรรยากาศกดดัน ที่เป็นจุดขายก็ถูกลดทอนลงอย่างเห็นได้ชัด และสิ่งที่สร้างความผิดหวังอีกอย่างเลยก็คือ การล็อกคลาสหรือ perk ให้ผูกกับตัวละครเฉพาะที่เรียกว่า Specialist ต่างจากภาคก่อนที่ผู้เล่นสามารถเลือก perk ที่ชอบ และปรับตามสไตล์การเล่นของทีมและของตัวเองได้ มีอิสระในการเลือกเล่น แต่ระบบใหม่นี้ทำให้ความยืดหยุ่นหายไป ผู้เล่นไม่สามารถปรับเปลี่ยนหน้าที่เพื่อช่วยทีมได้อย่างที่เคยทำ และในสายตาของหลายคน มันคือการบังคับให้ผู้เล่นต้องอยู่ในกรอบ ที่ผู้พัฒนากำหนดไว้ มากกว่าจะให้อิสระในการสร้างทีมด้วยตัวเอง และทั้งหมดที่ว่ามาถูกห่อหุ้มโดยระบบ Battle Pass และ Daily Mission ที่ผลักดันให้ผู้เล่นต้อง grinding เพื่อให้ได้cosmetic หรือ resource ต่างๆ แม้เป็นโมเดลใช้กันทั่วไป แต่สำหรับ Killing Floor ที่แฟนๆรักเพราะความดิบเถื่อนและความมัน การแทรกสิ่งเหล่านี้เข้ามาทำให้ภาพรวมดูไม่ต่างอะไรกับเกม co-op ทั่วไป ที่กำลังวิ่งตามกระแส live service อยู่ในตลาด แทนที่จะรู้สึกว่า Killing Floor 3 ก้าวต่อยอดจากจุดสูงสุดของภาค 2 กลับกลายเป็นรู้สึกว่านี่คือเกมที่สูญเสียตัวตน เพื่อแลกกับโมเดลธุรกิจ และนี่เองคือเหตุผลที่เมื่อแฟนๆ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงใน Killing Floor ภาคที่ 3 พวกเขาไม่ได้พูดถึงกราฟิกที่ดีขึ้น หรือเอฟเฟกต์เลยที่ดูสมจริงขึ้น แต่พูดถึงสิ่งดีๆที่หายไป และโมเดล live service ที่ไม่เหมาะกับตัวเกม ทีนี้คำถามคือพวกเขาไม่รู้เลยเหรอ ว่าอะไรคือจุดเด่นของเกมนี้ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้แฟนเกมรักมัน ซึ่งถ้าเรามาพูดกันจริงๆ พวกเขาเป็นผู้สร้างเกมนี้มากับมือ พวกเขาจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะว่าเกม Killing Floor นั้น เด่นที่อะไร แต่ทีนี้เกมในยุคปัจจุบัน มันไม่ได้ถูกวัดเพียงแค่ยอดขายวันเปิดตัว แต่ถูกวัดด้วยอายุการใช้งาน และรายได้ระยะยาว การขายเกมแบบครั้งเดียวจบ อาจสร้างกำไรได้ในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มูลค่าของเกมก็จะตกลงอย่างรวดเร็ว live service จึงเป็นทางรอด ที่จะทำให้ตัวเกมกลายเป็นเหมือนบริการที่สร้างรายได้สม่ำเสมอ เหมือน Subscription มากกว่าจะเป็นสินค้าที่ขายครั้งเดียวจบ ในตลาดเกมปัจจุบัน บริษัทใหญ่ๆอย่าง Ubisoft EA Blizzard หรือแม้แต่ Square Enix ต่างก็พยายามผลักดันโมเดลนี้ บางเกมประสบความสำเร็จสร้างรายได้มหาศาล แต่ก็มีอีกหลายเกม ที่พยายามจะเดินตามเส้นทางนี้และล้มเหลว เช่น Anthem หรือ Suicide Squad ซึ่งเป็นตัวอย่างว่า ถ้าเกมไม่มีแกนกลางที่แข็งแรงพอ live service ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย แต่ถึงแม้จะมีความล้มเหลวมากมาย แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ถ้าเกม live service มันประสบความสำเร็จ มันก็จะสร้างเม็ดเงินให้อย่างมหาศาลมากกว่าการขายขาดหลายเท่า ตัว Tripwire เองในฐานะสตูดิโอขนาดกลาง ที่ไม่ได้มีทรัพยากรมหาศาลแบบ Bungie หรือ Epic การทำ Killing Floor 2 ให้มีชีวิตยาวนานได้เกือบ 10 ปีเต็มนั้น แม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ แต่ก็ต้องอาศัยการอัปเดตฟรี การปล่อย map ใหม่ และอาวุธใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยแทบไม่ได้สร้างรายได้มากพอ ที่จะสามารถหล่อเลี้ยงตัวเกมไปได้อย่างมั่นคง ในสายตาของผู้บริหาร การเปลี่ยน Killing Floor 3 ให้เป็น live service จึงเป็นเหมือนการหันไปหาน้ำพุรายใหม่ ที่จะทำให้การลงทุนในภาค 3 ไม่ใช่การยิงปืนครั้งเดียว แต่เป็นการสร้างเครื่องจักรทำเงิน ที่เดินได้เองในระยะยาว อีกปัจจัยหนึ่งเลยก็คือแรงกดดันจากผู้ถือหุ้น และตลาดนักลงทุน ทุกบริษัทในอุตสาหกรรมเกมสมัยนี้ ไม่ได้ทำเกมเพียงเพื่อศิลปะหรือความสนุกอีกแล้ว แต่ต้องตอบสนองความคาดหวังของนักลงทุน ตัวเลขรายได้ประจำเดือน ผู้ใช้งานที่ Active และการซื้อ cosmetic กลายเป็น KPI ที่วัดความสำเร็จได้ดี กว่ายอดขายวันแรกซะอีก Live Service จึงถูกมองว่าเป็นคำตอบ ที่ทำให้กราฟเหล่านี้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นที่มักถูกพูดถึงในแวดวงอุตสาหกรรม คือการควบคุมผู้เล่นผ่าน Ecosystem แบบปิด การที่ Killing Floor 2 เปิดกว้างให้ community ทำ mod และเปิดเซิร์ฟเวอร์เองได้ แม้จะทำให้เกมมีชีวิตยาวนาน แต่ก็เป็นดาบสองคม เพราะรายได้ที่เกิดจากคอนเทนต์เหล่านั้น มันไม่ได้วกกลับมาหาผู้เล่นมากนัก ตรงกันข้าม การปิดกั้นเวิร์กช็อปและเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ใน Killing Floor 3 จะบังคับให้ผู้เล่นต้องอยู่ในระบบที่ Tripwire สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ซึ่งก็หมายความว่าการ monetize ผ่าน Battle Pass หรือ Item Shop สามารถทำได้โดยไม่ต้องกลัวผู้เล่น จะไปหาทางเลือกอื่นจาก community หากมองในเชิงอุตสาหกรรมแล้ว Tripwire กำลังพยายามทำในสิ่งที่สมเหตุสมผลต่อธุรกิจ เพราะการพัฒนาเกมสมัยนี้มีต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งค่าแรงงาน ค่าเซิร์ฟเวอร์ ค่า engine และค่า marketing การขายเกมราคามาตรฐานเพียงครั้งเดียวอาจไม่เพียงพออีกต่อไป Live Service จึงเป็นเหมือนความพยายามที่จะประกันอนาคตของตัวเกม ให้เกมนี้มีรายได้หมุนเวียน และช่วยหล่อเลี้ยงไปได้อีกยาว แต่สิ่งที่ Tripwire อาจจะประเมินพลาดไป ก็คือฐานแฟนคลับของเกม Killing Floor ไม่ได้ซื้อเกมนี้เพราะต้องการ live service พวกเขารักมัน เพราะเอกลักษณ์ของมันแบบเดิมๆ ความมันที่เข้มข้น ความเป็น community และการที่ Tripwire เลือกเดินทางนี้ ก็เป็นเหมือนการเปลี่ยนแก่นของเกม เพื่อแลกกับความหวังทางธุรกิจ เป็นการตัดสินใจที่อาจดูสมเหตุสมผลบนหน้ากระดาษ แต่กลับทำให้เกมสูญเสียตัวตนในสายตาของแฟนๆ ที่ติดตามเกมนี้ตั้งแต่ภาคแรก นี่คือสิ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของ Killing Floor 3 กลายเป็นประเด็นใหญ่ เพราะมันสะท้อนถึงความจริงอันโหดร้ายของอุตสาหกรรมเกมยุคใหม่ หลายครั้งสิ่งที่เรารักอาจถูกเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่เพราะทีมพัฒนาอยากทำ แต่เพราะแรงกดดันทางธุรกิจบังคับให้ต้องเลือกเดินทางที่มีรายได้มากกว่า ซึ่งแม้จะต้องแลกกับความมีเอกลักษณ์ที่แฟนๆเคยภูมิใจมาตลอดก็ตาม และแน่นอนครับ เมื่อ Killing Floor 3วางจำหน่าย เสียงสะท้อนจากแฟนๆที่ก็ดังขึ้นทันที และน่าเศร้าที่เสียงเหล่านั้นส่วนใหญ่ ไม่ได้เต็มไปด้วยคำชมเหมือนสมัยภาค 2 แต่กลับเต็มไปด้วยความผิดหวัง และความรู้สึกว่ามันห่วยลงกว่าเดิม บน Steam รีวิวล่าสุดก็เป็นแง่ลบเป็นส่วนมาก แถมรีวิวแง่บวกก็พูดได้ไม่เต็มปากเลยว่าเป็นการชม ซึ่งสะท้อนอย่างชัดเจนว่าฐานแฟนที่เหนียวแน่นมาตลอดกว่าทศวรรษกำลังไม่พอใจกับทิศทางใหม่ของเกม สิ่งแรกที่ผู้เล่นวิจารณ์หนักๆเลยก็เป็นระบบต่างๆที่เกมเปลี่ยนไป หรือเอาออกไป ไม่ว่าจะเป็น Welder ระบบ Psylink ระบบ web อีกอย่างที่ผู้เล่นบ่นกันมากคือการล็อกคลาสไว้กับ Specialist การที่เซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์หายไป และระบบ Text Chat ถูกตัดออก ก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดที่แฟนๆ วิจารณ์ว่า Tripwire กำลังฆ่าความเป็น community ของเกม และเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือการแทรกระบบ Battle Pass Daily Quest และ Monetization ที่ผู้เล่นจำนวนมากมองว่าเป็นการยัดโมเดล Live Service มาแบบไม่ดูรากเหง้าคอมเมนต์จำนวนมากใน Steam และ Reddit ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมต้องการ grind เพื่อ cosmetic ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการจาก Killing Floor พวกเขาอยากได้เกมที่มีบรรยากาศดิบ มัน โหด ที่เน้นทีมเวิร์กกับเพื่อนมากกว่า แต่สิ่งที่ได้กลับมา ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งเกม co-op survive ที่เดินตามกระแสเท่านั้น ถึงแม้จะมีผู้เล่นบางส่วนชมว่ากราฟิกของเกมดูดีขึ้น เอฟเฟกต์เลือดดูสมจริงขึ้น และเสียงปืนยังคงมีความสะใจ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถแทนที่ข้อเสียในสายตาแฟนเดนตายได้เลย หลายคนเปรียบเทียบว่าภาค 2 ยังคงเป็นเกมที่สมบูรณ์กว่าในหลายด้าน แม้มันจะเก่ากว่าเกือบ 10 ปีก็ตาม และนั่นคือคำพูดที่บาดลึกสุดสำหรับภาค 3 เพราะมันสะท้อนว่าแฟนๆเลือกกลับไปเล่นเกมเก่าแทนที่จะอยู่กับเกมใหม่ ที่ควรจะเป็นอนาคตของซีรีส์ ในเมื่อบ่นไปขนาดนี้คำถามใหญ่สุดก็คือ อนาคตของ Killing Floor 3 จะเป็นอย่างไร เพราะในตอนนี้เกมไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะภาคต่อที่จะมาสานต่อตำนาน แต่กลับถูกพูดถึงในฐานะตัวอย่างของซีรีส์ที่สูญเสียเอกลักษณ์เพื่อแลกกับโมเดลธุรกิจ หาก Tripwire ไม่ทำอะไรเลย เกมก็อาจเดินตามรอยชะตากรรมของเกมอื่นๆ ที่ปิดตัวไปตามกาลเวลา ก็ถ้าหาก Tripwire อยากฟื้นคืนเกมนี้จริงๆ สิ่งแรกที่ทีมพัฒนาต้องทำเลย ก็คือการฟื้นคืนฟีเจอร์ที่แฟนๆร้องหามากที่สุด นั่นคือ Welder ระบบรักษาที่ใช้ช่วยเพื่อนได้ และ Wave Mode ที่ยาวกว่า 5 wave ฟีเจอร์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อย แต่คือเสาหลักที่ทำให้ซีรีส์นี้แตกต่างจากเกม co-op อื่นๆ การนำสิ่งเหล่านี้กลับมา เท่ากับประกาศให้แฟนๆรู้ว่า Tripwire ยังไม่ลืมหัวใจของ Killing Floor สิ่งต่อมาเลยคือการเปิดกว้าง community อีกครั้ง หาก Killing Floor 2 มีชีวิตได้ยาวนานเพราะเวิร์กช็อปและเซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์ การปิดกั้นสิ่งเหล่านี้ในภาค 3 ก็เท่ากับการตัดท่อน้ำเลี้ยงของเกมเองเลย Tripwire ต้องคิดใหม่แล้วว่า การปล่อยให้ผู้เล่นสร้าง map และ mod เอง ไม่ได้ทำให้ตัวเกมขาดรายได้เสมอไป แต่กลับสร้างคุณค่าระยะยาว ที่ทำให้แฟรนไชส์อยู่ได้เป็นทศวรรษ ในเรื่องของ live service สิ่งที่ Tripwire ต้องทำคือ การสร้างสมดุลระหว่างรายได้กับความยุติธรรม การมี Battle Pass หรือ cosmetic shop ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เมื่อมันเข้ามาแทนที่เนื้อหาจนหมด นั่นคือจุดที่แฟนๆรับไม่ได้ วิธีที่ควรทำคือรักษา core content ไว้ ให้เข้มข้นและฟรีสำหรับทุกคนที่ซื้อเกมแล้ว และการใช้เงินจริง ก็จะเอาไปใช้กับสิ่งพวก cosmetic จริงๆ เช่น skin voice pack และ accessory ต่างๆ ที่ไม่กระทบกับการเล่น หากทำเช่นนั้นผู้เล่นจะไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกบังคับ แต่จะมองว่ามันคือการสนับสนุนทีมพัฒนาจริงๆ สุดท้ายก็คือการคืนจิตวิญญาณของซีรีส์ Killing Floor ตัวเกมไม่เคยขายได้เพราะความใหม่หรือตามกระแส แต่มันขายได้เพราะความดิบ ความมัน ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ที่ทำให้แฟนๆรู้สึกว่าเกมนี้ไม่มีเกมไหนแทนที่ได้ หาก Tripwire สามารถกลับไปหาจุดนั้นได้ ไม่ว่าจะด้วยการอัปเดตใหญ่ หรือการปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด เกมก็ยังมีโอกาสฟื้น เพราะแฟนๆไม่ได้เกลียดเกมนี้เลย แต่พวกเขารักมันมากเกินไป จนทนไม่ได้ ที่จะเห็นมันเดินหลงทาง อนาคตของ Killing Floor 3 จึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ Tripwire ว่าจะยอมรับความผิดพลาด และหันกลับไปหาสิ่งที่แฟนๆต้องการ หรือจะเดินหน้าตามแผนธุรกิจที่วาดไว้ แม้ต้องแลกการสูญเสียชุมชนที่หล่อเลี้ยงตัวเกมมาตลอดก็ตาม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ โดยส่วนตัวผมก็เล่นภาค 2 อยู่ ซึ่งตอนเห็นภาค 3 มา บอกตรงๆก็ไม่คิดจะซื้อหรอกครับ คนที่ผมเล่นด้วยเขาก็ไม่ได้ย้ายนะ เลยไม่มีเหตุผลต้องซื้อณตอนนั้นด้วย คลิปนี้ผมเองก็ซาวเสียงมาจากคนที่ซื้อภาค 3 มาเล่นเหมือนกัน เขาก็ฝากมาเยอะอยู่นะ ถึงส่วนใหญ่จะเป็นการด่าแล้วก็เถอะ ส่วนตัวก็ไม่ได้อยากให้มันตายหรอกนะ เพราะภาค 2 ก็ยังสนุกอยู่เลย อ้ออีกอย่าง มีคนหลังไมค์ฝากมาบอกเหมือนกัน ว่าเกมบั๊กเยอะชิบหายเลย แพทที่ดิ โอเค แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครเป็นแฟนเกมซีรีส์นี้บ้าง แล้วคิดเห็นยังไง หรือใครกำลังเล่นภาค3อยู่ แล้วคิดว่ามันไม่แย่นะ ยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไป ถ้าไม่มีข่าวสำคัญอะไรมาแทรก ก็คงเป็น Payday 3นั่นแหละครับ ออกมาก่อนชาวบ้านเขา แต่รู้สึกจะไปไม่รอดเหมือนกันนะในเกมนี้ <laughs> โอเคครับ ก่อนจะไป ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณเหล่าสมาชิกทั้ง 3 ท่านนี้ด้วย ที่เข้ามาเป็นครอบครัวของ GG Gamer และถ้าหากใครอยากสนับสนุนช่องนี้ของผม ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ชามะนาวแก้วเดียวเท่านั้น ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ